รวมรถตู้หน่วยงานปลดระวางมาให้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จัดมาให้ทั้งตัวหน้าสั้นแล้วก็หน้ายาวเลยนะคะสำหรับตัวหน้าสั้นก็จะเป็น 3.0 GL นะคะปี 2017 2018 19 นะคะส่วนตัวหน้ายาวนะคะ 2.8 GL นะคะก็จะมีปี 19 ถึงปี 20 นะคะ หน้าสั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 700,000 กว่านะคะส่วนตัวหน้ายาวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นมีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้แต่ง VIP และไม่แต่ง V เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องพามาชมนะคะสำหรับตัวรถตู้กันบ้างเลยนะคะใครหารถตู้อยู่นะคะรถหน่วยงานปลดระวางนะคะป้ายฟ้าแท้เดิมนะคะติดต่อหาน้องตองได้เลยนะคะ 0611971474 ค่ะเดี๋ยวน้องให้ดูตัวนี้ก่อนเลยคันนี้จะเป็นหน้ายาวแต่ง VIP นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 1,079,000 บาทนะคะแต่ง VIP อะไรบ้างเดี๋ยวตามตองมาชมกันเลย นะคะสำหรับรุ่นนี้ เข้ามาภายในก่อนเลยนะคะตอนนี้เลขมาอยู่ที่ประมาณ 159,300 นะคะก็จะมีจอสัมผัสแบบนี้ เดี๋ยวนะเรารอสตาร์ทก่อน รอสตาร์ทก่อนเด้อ นะคะต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดนะคะก่อนที่เราจะสตาร์ทรถตู้เนาะตัวนี้นะคะก็จะได้ในส่วนของตัวหน้าจอแบบนี้นะคะจอ Android นะคะพวก map ต่างๆนี่ก็คือเปิดได้เลย map YouTube ต่างๆนะคะก็คือเปิดได้เดี๋ยวต้อง คันนี้คือแต่ง VIP มาแล้วด้วยเป็น Air by Cobux นะคะแล้วก็ทำเครื่องเสียงมาด้วย เดี๋ยวต้องให้ดู นี่ เปิดได้เลยนะคะเช่น ตัวนี้ นะ ตัวนี้แสบตามากทุกคนค่ะ มันก็จะมีนี้เนาะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดเครื่องเสียง นะอันนี้เป็นที่เปิดเครื่องเสียงนี่มันก็จะมีความดังมาแล้วก็เลือกโหมดปรับได้เลย นี่ เลือกระดับความดังแล้วก็ปรับได้ นะคะ ปรับเสียงได้นี่ต้องเป็นแค่4เองนะ คะแล้วก็นี่เขาก็จะมีที่ควบคุมเครื่องเสียงอยู่ด้านหน้านะตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะไบโคบัคด้วย นะดูลำโพงก่อน นะตอนนี้ทำลำโพงมานะคะทุกคนค่ะนี่คือสภาพที่ยังไม่ได้เปิดพวกไฟต่างๆนะคะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวน้องให้ดูลำโพงก่อนว่าดังมาก
ว่ากัน
นี่
งามเหมือนนา งสาวไทย
เปิดแค่ 14 นะคะ
เล่นจริงไม่ใช่บ้า
ลำโพงคือดังมากเนาะ
ยอ
โอเคเดี๋ยวหยุดไว้ก่อน อันนี้คือเปิดแค่ 14 นะคะเดี๋ยวต้องลองเปิดพวกไฟให้อะไรให้ดู นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่เปิด อันนี้จะเป็นที่เปิดทีวี pop-up ตัวนี้ นี่แค่ต้องกดลงมานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกไฟนะคะพี่ๆขาก็เราเปิดได้เลยเนาะ นี่เขาก็จะมีไฟปิดนะ เห็นไหม เปิดปุ๊บควบคุมได้เลย มีไฟ เขาจะแต่งเป็นโทนฟ้าค่ะคันนี้ นี่เปิดทีวีลงมาอย่างนี้ได้นะ อันนี้คือเปิดทีวีเป็นจอ pop-up เนาะ เดี๋ยวต้องพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้คือด้านในนะคะ เป็นแอร์ไบโคบัคด้วยนะคะ แล้วก็แต่ง VIP ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ควบคุมจากฝั่งคนขับได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องต้องพาไปดูในส่วนของภายในฝั่งโน้นบ้างดีกว่าเนาะ อันนี้เรามาเปิดให้พี่ๆดูก่อนนะคะ ตัวหน้ายาวนะคะ นี่จะเป็นที่วางแก้วต่างๆเนาะ ดูได้เลย เดี๋ยวน้องเวียนรอบคันให้ดูก่อน มีทั้งแต่ง V แล้วก็ไม่แต่ง V เลยนะคะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ วันนี้มีกล้องหลังด้วยนะ ขออนุญาตเปิดฝั่งนี้ นี่นะคะ ภายในเขาก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ 3 แถว 9 ที่นั่งเนาะ ด้านหลัง 3 ตรงกลาง 3 แล้วก็ด้านหน้าอีก 3 1 นะคะ นี่เลย สวยมาก เดี๋ยวต้องขออนุญาตปิดประตูแล้วกันนะ พอดีแสงมันเข้า ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ถ้าขับกลางคืนก็คือสวยๆเลยนะทุกคนเนาะ นี่แอร์ไบโคบักนะคะ เย็นๆหมุนปรับได้เลย แปะหลังคาเรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจอทีวีนะคะ นี่เขาก็จะมีรีโมทเปิดปิดให้นะคะ นี่คือตอนกำลังเปิดทีวีอยู่นะ มีรีโมทเปิดปิดให้แบบนี้นะคะ เชื่อมต่อกับข้างหน้าได้เลย นี่ต้องเปิดอยู่เห็นไหม ต้องเปิด YouTube อยู่นะคะ เขาก็จะขึ้นจอแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา ใครที่แบบรับแขกอะไรเนี่ย ก็คือแบบสามารถพาเปิดดูได้เลยนะคะ รับรองเลยว่าแขกถูกใจแน่นอนเนาะ ตอนนี้เหมาะสำหรับที่แบบวิ่งต่างๆได้เลยนะคะ รับแขกฝรั่งอะไรประมาณนี้เนาะ จอนะคะ นี่ต้องไม่ได้กดเล่นเครื่องเสียงเนาะ ถ้ากดลำโพงก็คือจะดังมากนะคะ ถ้าไม่ใช้พี่ก็ปิดได้เลยนะคะ เปิดปิดแล้วก็จะมีที่ปิดจอ pop-up ตัวนี้ขึ้นนะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้า เอาเป็นว่าใครหารถตู้วิ่งรับแขก หรือว่าทำป้ายเหลืองเนาะ มันต้องมีไฟเน้นรองรับป้ายเหลืองด้วยนะคะ ติดต่อหาน้องตองได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611971474 นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีคอนโซลนะคะ ก็จะมีที่นี่เขาเรียกว่าที่พวกเก็บของอะไรได้เนาะ มีถังดับเพลิง มีค้อนทุบกระจกให้นะคะ พี่ๆขา รถตู้ทุกคันของตองเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องพาไปดูฝั่งด้านหน้ากันต่อ ใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยเนาะ นะคะ แต่งวีมาไวไปไวนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยเนาะ แล้วดูความดอกยางก่อน ดอกยางอย่างหนานะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วด้วย มีให้เลือกมากมายหลายคันค่ะ ใครไม่อยากได้ไม่แต่งวีแล้วน้องก็มีเนาะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อน พอดีเราสตาร์ทเครื่องไว้ นะคะ เวลาจะปิดนะคะพี่ๆก็เริ่มที่จะปิดได้เลย นี่ ขั้นตอนแรกเราปิดจอขึ้นก่อน พี่กดขึ้นได้เลย จอมันก็จะพับเก็บนะ จอมันก็จะพับเก็บแบบนี้นะคะ แล้วพอเราปิดไฟเราก็เลือกกดปิดทีละอันได้เลย นี่ เห็นไหม จอมันก็จะดับไปนะคะ ไฟก็จะดับไปประมาณนี้เลยนะ อันนี้ถ้าขับแบบตอนกลางวันไม่ต้องการเปิดไฟก็ขับแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวรถก็เป็นแอร์ไมโครบัสอยู่แล้วเนาะ นี่ ตอนแรกมัน อุณหภูมิอยู่ที่ 32 ใช่ไหม มันก็ค่อยเพิ่มให้มันเย็นเข้ามาเรื่อยๆนะ ด้านบนเนี่ยมันวางของได้นะคะพี่ๆค่ะ ก็จะเป็นม่านบังแดดเนาะ ถ้าเราเปิดแบบ ไม่ใช้เครื่องเสียงนะ เปิดได้ไหมน้องตอง จริงๆมันก็เปิดได้นะคะ แบบไม่ใช้เครื่องเสียง แต่ว่ามันอาจจะไม่ดังเท่าใช้เครื่องเสียงอะ เนาะ ตัวนี้เชื่อม Wi-Fi ต่างๆได้เลยนะคะ มีจอ pop-up ให้เรียบร้อย อันนี้ที่เห็นว่ามันเป็นรอยเนี่ย มันติด สติกเกอร์อยู่นะ ติดฟิล์มอยู่ น้องก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นเกียร์ manual แบบ 6 speed ถ้าเป็นรุ่นหน้าสั้นเนี่ยจะเป็น 5 speed นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในของน้องเนาะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ ส่วนห้องเครื่องหน้ายาวเนี่ยอยู่ตรงไหนทุกคนรู้ไหม มันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ มันไม่ได้อยู่ใต้เบาะคนขับแล้วนะ ห้องเครื่องก็จะอยู่ด้านหน้าแทนนะคะ ลองไปดูห้องเครื่องสักคันไหม รับรองเลยว่ารถสวยถูกใจแน่นอนนะคะ ลองไปดูห้องเครื่องกันก่อน ปิดหมดแล้วเนาะ อย่าลืมปิดเด็ดขาดเลยแบตหมดทันที เพราะมันใช้ไฟไง ถ้าเราสตาร์ทไปมันไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวนะ เราต้องขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนิดหนึ่ง อุ๊บ โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องนะคะ แผ่นเพจเดิมนะคะ สภาพห้องเครื่องเนาะ จุดแต้มสีต่างๆยังมีให้ดูอยู่ครบเลยทุกคนค่ะ นะ น็อตเดิมเลยนะคะ ตัวรถเรารับประกันด้วยนะคะ เครื่องยนต์กับเกียร์ให้ 2 ปีนะคะ แล้วก็หมื่นโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แต่ว่ารถเนี่ยรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่แท้ทุกคันเลย ดูได้เลย คันหน้าปกติทุกอย่างนะคะ ห้องเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.8 นะคะ แล้วก็ตรวจเช็คถ่ายของเหลวให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นพวกแผ่นมก.นะคะ ต่างๆนะคะ อยู่ตรงนี้ เปิดปิดแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับรถตู้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าของตองเนี่ยมีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นรถตู้หน้าสั้นหรือว่าหน้ายาวนะคะ Toyota Commuter Toyota Ventury นะคะ ก็ต้องมีครบหมดเลย พี่ๆคนใดกำลังมองหารถตู้อยู่นะคะ ภาคใต้ไม่ต้องไปไหนไกลเลย มาหาน้องตองได้เลยที่สุราษฎร์ธานีสี่แยกตะปานนะคะ ใครมาจากคลิปนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยน้องตองมีส่วนลดวันออกรถให้ด้วยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากและน้องตองดันให้ได้ทุกเคสเลยเนาะหรือใครไม่สะดวกเดินทางมานะคะ แอดบ้านเขียวน้องตองที่ 10 หลักแล้วทักมาขอดูรูปรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ คุยรายละเอียดโอเคแล้วนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์หนึ่งที่และส่งรถให้ถึงบ้านนะคะ ยกหูหาน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611971474 ค่ะสำหรับวันนี้น้องตองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย